สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาดูบ้านน็อคดาวน์นะครับผมในงบประมาณ สามแสนเก้าหมื่น บาทนะครับบ้านน็อคดาวน์ สามแสนเก้าหมื่น บาทจะได้อะไรบ้างเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยครับ ตัวบ้านนะครับลงสีด้วยสีเทานะครับเป็นทรง สไตล์ minimal loft นะครับผมหลังเล็กๆนะฮะขนาดกระทัดรัดนะ มีห้องน้ำในตัวห้องน้ำอยู่ฝั่งนี้นะครับแล้วก็ พื้นที่ใช้สอยด้านในนะฮะ เดินเข้ามานะครับที่ผมเห็นนะครับก็จะเห็นมีประตูนะฮะเป็นประตูกระจกนะครับผมอาจะมีมุ้งลวดด้วยนะครับมีมุ้งลวดติดให้นะมีมุ้งลวดนะด้านหน้าประตูเนี่ยครับความกว้างนะครับประมาณสองเมตรนะ อ่าประมาณสองเมตรนะครับก็จะมีบันไดขึ้นไปนะฮะ มองไปทางด้านขวานะฮะทางด้านขวาเนี่ยก็จะเห็นมีระเบียงอยู่ด้านหน้านะครับเป็นชานระเบียงนะความกว้างนะครับ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับคูณนะครับผม ห้าจุดห้า เมตรนะครับผม เป็นไม้เอ่อเป็นไม้ของ เอส ซี จี นะครับเป็นไม้ไม้เชอร่านะที่เป็นไม้พื้นนะครับผม อ่า อ่าถัดมาด้านนี้นะครับก็จะเห็นเป็นเอ่อ เป็นตะแกรงนะเป็นตะแกรงเหล็กฉีกนะครับมีตะแกรงมีกั้นให้ด้วยนะครับ ตรงนี้สามารถที่ตั้งโต๊ะนะฮะนั่งได้อีกนะครับ มองขึ้นไปด้านบนเพดานนะครับก็จะเห็นมีหลังคานะเป็นเมทัลชีตนะครับแล้วก็ มีฉนวนกันความร้อนให้นะฮะ แบบนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันนะครับ ด้านนี้นะครับก็จะเห็นมีเครื่องปรับอากาศให้หนึ่งเครื่องนะครับอ่าเครื่องปรับอากาศของ แอล จี นะครับเป็น Dual Inverter นะครับผมหนึ่งเครื่องนะอ่า ของ แอล จี นะครับให้หนึ่งเครื่องในงบประมาณ สามแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ขนาดของภายในตัวบ้านก็ถือว่ากว้างนะ พื้นที่ใช้สอยในตัวนี้นะครับอยู่ที่ประมาณสิบหกตารางเมตรนะครับผม สิบหกตารางเมตรนะฮะสี่คูณสี่นั่นเองนะเราก็จะมีระเบียงยื่นออกไปนะครับ เดี๋ยวไปดูห้องน้ำกันบ้างนะครับห้องน้ำขนาดสองคูณสองเมตรนะ ผมจะเปิดประตูเข้าไปดูห้องน้ำนะครับ เข้ามาในห้องน้ำครับจะปูไปด้วยพื้นกระเบื้องนะแล้วก็กระเบื้องผนังนะครับติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะครับผมมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้แล้วก็ชักโครกนะ อ่าส่วนด้านหลังจะเป็นที่ระบายอากาศก็จะเป็นตะแกรงมุ้งลวดเนาะ อ่ามีห้องน้ำในตัวนะครับผมถือว่าเป็นบ้านน็อกดาวน์ที่อารมณ์สไตล์โมเดิร์นนะต้องบอกว่าสไตล์ loft loft modern หน่อยนะฮะ อ่ะเป็นไงบ้างครับราคา สามแสนเก้าหมื่น บาทนะครับหลังนี้นะถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านใดนะสนใจสอบถามมาได้เลยนะครับผมตอนนี้นะครับผมสามารถจะรับสร้างให้อยู่ที่ สามจังหวัดนะตอนนี้เป็นทดลองสามจังหวัดก่อนก็คือจังหวัดอุทัยธานีนครสวรรค์แล้วก็ชัยนาทนะครับสนใจทักมาได้เลยนะครับ